ลูกสาวได้อยู่ห้องตัวอย่างที่สวยเลยค่ะ พอเดือนไม่แน่ใจว่าสองหรือสามเขาก็บอกว่าห้องว่างแล้วย้ายออกไปอยู่ห้องอื่นไม่ตรงปกแล้วค่ะเฟอร์นิเจอร์เก่าทุกอย่างเน่าหมดเลย แค่เราไปขอยกเลิกสัญญาเขา ก็จ่ายเงินมาอีกหมื่นแปดแล้วกัน ฮะ ก็ออกไปเลย
กับลูกสาวเขาสองคนมาทุบรถหนูเขวี้ยงของลงลงไปพื้นหมดเลยค่ะเขาไปเอาเขาไปเจอแฟ้มเอกสารของเพื่อนหนู
ครับ
ที่มีโฉนดที่ดินสำเนาทะเบียนบ้านเล่มรถบัตรประชาชนอะไรทุกอย่างเขาเอาไปค่ะหนูอะรู้ว่าเขาเส้นใหญ่
มันมีประเด็นที่ตัวป้าเองเนี่ยไป ไปถ่ายรูปกับผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนนะฮะที่ปรึกษารัฐมนตรีบางท่านเนี่ยก็เคยไปถ่ายไปถ่ายกับสสบางท่านหลายคนก็มีความกังวลใจว่า นามสกุลนี้เนี่ยจะไปเกี่ยวกับนายตำรวจ ชั้นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งหรือเปล่าท่านบอกท่านไม่เกี่ยวเลย
ติดตามกันอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับปมของป้าหอมหาภัยย่านรังสิตที่ข่มขู่ยึดเอาข้าวของและเอกสารน้องนักศึกษาเอาไว้โดยอ้างว่าทำผิดสัญญาถ้าจะเอาคืนต้องจ่ายเงินเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะหลังจากที่มีคนร้องเรียนเรื่องดังกล่าวมาที่รายการโหนกระแสและพิธีกรดังหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยก็เดินหน้าเปิดโปงเรื่องนี้ขยี้ยับในรายการโหนกระแสสองวันติดค่ะแถมท้ากลับหลังจากที่อีกฝ่ายขู่ฟ้องโทรสั่งทีมงานให้ลบข่าวฟาดกลางรายการค่ะว่าอยากฟ้องฟ้องมาเลยพร้อมมากแฮปปี้พร้อมเดินหน้าแฉแบบลากไส้ขุดวีรกรรมกว่า สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาผู้เสียหายโผล่อีกอือล่าสุดสคบตรวจเข้มสอเข้าบาดปลายพูดได้คำเดียวว่าอ่วมแน่นอนค่ะ สืบเนื่องมาจากกรณีที่คุณแม่และก็คุณน้าของน้องบีมน้องนักศึกษามหาวิทยาลัยชื่อดังค่ะส่งเรื่องเข้าร้องเรียนที่เพจของรายการโหนกระแสว่าถูกเจ้าของหอพักย่านรังสิตค่ะบุกรุกคุกคามและยึดเอาข้าวของรวมไปถึงเอกสารต่างๆมากมายอีกทั้งยังมีการขู่ให้โอนเงินให้อีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทหากอยากได้ของคืนทั้งที่ก่อนหน้านี้ได้แจ้งแล้วค่ะว่าจะขอย้ายออกโดยมีกำหนดคือช่วงปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาแต่อีกฝ่ายกลับไม่ยอมและต้องให้จ่ายเงินเพิ่มโดยอ้างอีกค่ะว่าเป็นการทำผิดสัญญา โดยหอพักดังกล่าวนี้ค่ะเปิดให้บริการเช่าในราคาหลักหมื่นแต่จัดโปรโมชั่นจ่ายจริงในหลักพันพร้อมสัญญาที่ค่อนข้างแปลกหลายอย่างค่ะรวมไปถึงยังมีค่าอินเทอร์เน็ตรายปีอีก หนึ่งหมื่น บาทแถมห้องยังไม่ตรงปกในสัญญาเช่าเขียนไว้ สิบสี่ เดือนแต่ตอนเซ็นใช้ปากกาขีดค่า เขียนเป็น สี่สิบแปด เดือนอ้างว่าเป็นโปรโมชั่นจัดให้ไปเลยแต่พอขอย้ายออกกลับถูกกระทำการดังกล่าวและไม่ได้เพิ่งเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นพอหลังจากที่เรื่องดังขึ้นมาจนกลายเป็นข่าวค่ะก็มีผู้เสียหายที่ส่งเรื่องเข้ามาอีกเพียบและพบว่าถูกเจ้าของหอรายนี้ทำแบบนี้มาตั้งแต่เมื่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้วในลักษณะที่คล้ายกันงานนี้ค่ะคุณผู้ชมรายการโหนกระแสที่ดำเนินรายการโดยพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยเลยเดินหน้าเปิดโปงขุดวีรกรรมแชร์แบบลากไส้แม้ว่าทางคู่กรณีจะมีการโทรมาต่อว่าทีมงานและขู่จะฟ้องบอกให้ลบข่าวที่ลงไปก่อนหน้านี้ซึ่งทางพี่หนุ่มกรรชัยเองก็ยังได้ประกาศกลางรายการแบบชัดเจนค่ะว่าไม่ลบถ้าอยากจะฟ้องก็ฟ้องมาเลยตามสบายแฮปปี้อยู่แล้วตนเป็นสื่อเป็นรายการที่เป็นกระบอกเสียงของประชาชนทำงานอย่างตรงไปตรงมาและเรื่องนี้ก็มีผู้เสียหายที่เกิดขึ้นจริงหากมองว่าสิ่งที่ตนหรือรายการทำไม่ถูกต้องก็สามารถออกมาชี้แจงได้หรือถ้าจะฟ้องก็ฟ้องได้เพราะประเทศไทยการฟ้องในส่วนของคดีอาญาเป็นระบบการกล่าวหาแต่หากพิสูจน์แล้วไม่ได้เป็นไปตามที่ฟ้องมาก็ระวังขี้แตกเพราะคุณจะถูกฟ้องกลับได้ส่วนคุณแม่อีกคนค่ะที่เป็นผู้เสียหายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเธอเองก็เล่าด้วยความช้ำใจค่ะว่าลูกชายกับลูกสาวไปเรียนที่มอรังสิตพร้อมกันทั้งพี่ทั้งน้องยอมจ่ายเงินในวันที่ทำสัญญาเป็นเงิน แปดหมื่น กว่าบาทแต่พอถึงเวลาที่บอกว่าจะให้ลูกย้ายออกพอต้องไปซัมเมอร์ที่ต่างประเทศพอคุณพ่อไปรับลูกชายคนโตกลับถูกกักขังเอาไว้ทั้งคู่ถ้าไม่ยอมโอนเงินให้อีกจำนวนเงินหลักหมื่นทางพ่อและลูกจะไม่ได้ออกมามีคนงานของหอพักนี้บังคับให้พ่อกับลูกอยู่ในห้องอ่านสัญญาถ้าไม่ได้เงินก็จะไม่ปล่อยตนจึงได้ยอมโอนเงินจนเขาให้พ่อกับลูกคนโตหลุดออกมาได้แต่ก็ลืมไปเพราะหลังจากนั้นเราให้น้าไปรับลูกสาวคนเล็กออกมาแต่ก็ปรากฏว่าคุณน้าก็ถูกขังแล้วเขาก็ยังแจ้งตำรวจมาจับคุณน้าฐานบุกรุกด้วยลูกสาวเรากลัวมากจนหนีออกมาโดยไม่ได้เอาข้าวของออกมาด้วยทุกวันนี้เรื่องผ่านมาแล้วสองปีของที่อยู่ในห้องก็ไม่สามารถเข้าไปเอาได้ทรัพย์สินทุกอย่างยังอยู่กับเขาหมดเอาออกมาไม่ได้เลยเธอยังเล่าอีกว่าลูกๆทั้งสองคนมีอาการแพนิคหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ไม่กล้าไปอยู่ที่หอพักไหนอีกเลยจนทำให้ต้องย้ายสถานศึกษาทั้งที่เขาอยากเรียนที่นั่นมากๆแล้วยังต้องพาลูกไปพบจิตแพทย์เพราะได้รับผลกระทบต่อจิตใจอย่างรุนแรงค่ะและที่พีคไปกว่านั้นค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าระหว่างที่ดำเนินรายการเนี่ยก็มีคนส่งข้อความมาให้ข้อมูลอย่างต่อเนื่องเช่นกันโดยเขาได้บอกว่าหอพักฝั่งที่เป็นที่ซักผ้าเคยมีคดีศาลปกครองไม่อนุญาตให้ปล่อยเช่าแต่ป้าคนนี้ก็ยังปล่อยเช่าห้องฝั่งนั้นอยู่และบิลที่ป้าเก็บรายเดือนกับผู้เช่าออกบิลก็ออกแบบเลี่ยงภาษีด้วยทางพี่หนุ่มกรรชัยเองก็ถึงกับอุทานว่าชิบหายละผมบอกเลยป้าโดยทางเคสของผู้ปกครองรายหนึ่งค่ะก็ได้แสดงตัวอย่างของการออกบิลค่าเช่าว่าเป็นค่าเช่าหอพัก สองพันสองร้อย บาทแต่ค่าเช่าเฟอร์นิเจอร์ ห้าพันห้าร้อย บาทก็น่าจะเป็นการเขียนเพื่อเลี่ยงในเรื่องของการเสียภาษีค่ะซึ่งเฟอร์นิเจอร์ก็มีเพียงแค่โต๊ะเครื่องแป้งที่นอนแล้วก็เตียงเท่านั้นโดยในตอนที่ลูกเข้าพักก็ได้มีการซื้อไมโครเวฟตู้เย็นพัดลมเครื่องใช้ต่างๆและในตอนที่มีปัญหากันก็ไม่สามารถเอาอะไรออกมาได้เลยจนเวลาผ่านมาสองปีแล้วค่ะ อย่างที่บอกไปค่ะคุณผู้ชมว่าหลังจากที่รายการโหนกระแสเนี่ยเปิดโปงเรื่องราวของป้าหอมหาภัยนี้ ก็มีผู้เสียหายโผล่ขึ้นมาอีกเพียบ ว่าเคยเจอพฤติกรรมคล้ายกันแบบนี้หรือบางเคส เป็นเพียงแค่คนไปรับของจากผู้เช่าในหอแห่งนี้ แต่กลับถูกกักขังและแจ้งความข้อหาบุกรุก บางรายก็ถูกไขกุญแจเข้ามาในห้องโดยพลการ โดยอ้างว่ามาลองกุญแจ หรือแม้แต่การขอยกเลิกอินเทอร์เน็ตไม่ต่อสัญญารายปี พอแจ้งปุ๊บก็ตัดสัญญาณเลยทันทีทั้งที่ยังไม่ถึงกำหนด บางรายหนักกว่านั้นค่ะถูกต่อว่ารุนแรงว่าเป็นเคอรี่ทั้งที่เธอเพียงทำงานพาร์ทไทม์เพื่อหาเงินแบ่งเบาภาระทางบ้าน ซึ่งหลายคนเนี่ยเคยไปร้องเรียนหรือไปแจ้งความ สุดท้ายเรื่องก็เงียบเพราะเข้าใจว่าอดีตของสามีป้าหอมหาภัยใดนี้ เป็นถึงอดีตผู้กำกับค่ะ โดยทางคุณเอค่ะผู้ปกครองของนักศึกษาอีกคนเนี่ยเจอเหตุการณ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เธอเล่าค่ะว่าลูกสาวเนี่ยเข้าพักก่อนเปิดเทอมทำสัญญา สี่ ปีเหมือนกับเคสอื่นๆเลยค่ะ เขาลดราคาจากเดือนละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทมาเหลือเดือนละ หกพันห้าร้อย บาทค่ะ แต่วันแรกที่เข้าอยู่เนี่ยต้องจ่ายค่าประกัน สองหมื่น บาท จะได้รับเงินประกันก้อนนี้คืนในวันที่อยู่ครบจนจบสัญญา สี่ ปีเท่านั้นวันแรกที่เข้าอยู่ได้จ่ายเงินค่าเช่าล่วงหน้าหนึ่งเดือนค่ะ รวมเป็นเงิน สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ปรากฏว่า สองถึงสาม เดือนแรก ลูกได้อยู่ห้องตัวอย่างตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์หรู แต่พอเวลาผ่านไปถูกสั่งให้ย้ายห้องไปห้องเก่าๆโทรมๆพอจะย้ายออกก็ถูกบุกรุกเข้าไปยึดข้าวของในห้อง ไม่ว่าจะเป็นชุดนักศึกษาของสำคัญจนออกจากห้องไปเรียนหนังสือไม่ได้ มีการยื้อแย่งกันจนได้รับบาดเจ็บ สุดท้ายต้องยอมออกมาแต่ตัวไม่เอาของแล้วไปแจ้งความไว้แต่เรื่องราวก็ไม่คืบหน้าไปไหน อีกคนค่ะก็คือน้องยุ้ยที่เจอเหตุการณ์แบบเดียวกันเป๊ะค่ะ โดยบอกว่าวันที่ไปทำสัญญาไม่ได้ให้อ่านสัญญา มีแค่ให้พ่อเซ็นแล้วเขาก็เขียนเติมรายละเอียดสัญญาเอง เคยถูกไขกุญแจห้องเข้าไปในห้อง พูดบอกว่าลองกุญแจเฉยๆ แต่ตอนนั้นเขาไขเข้ามาแล้วเจอแฟนเราอยู่ในห้องก็เลยไม่ได้ทำอะไร ขณะที่คุณปอแม่ค้าส้มตำเองค่ะก็เล่าว่ามาหาหอพักย่านนั้นเพื่อจะมาเปิดร้านขายของละแวกนั้น มาเจอหอนี้ป้าบอกว่าให้ทำสัญญา สี่สิบแปด เดือนราคาค่าห้อง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท เธอก็บอกว่าไม่ไหว แต่ว่าเจ้าของห้องก็บอกว่าเดี๋ยวจะลดให้ เหลือแค่เดือนละ ห้าพัน บาท ต้องจ่ายเงินค่าประกัน สองหมื่น บาท ซึ่งตนเองก็มีเงินแค่เพียง หนึ่งหมื่น บาท เขาก็บอกว่าให้มาทยอยผ่อนจ่ายเขาก็ได้ แต่ปรากฏว่าอยู่ไปได้แค่ สิบสี่ วัน มีเหตุผลต้องกลับบ้านที่ต่างจังหวัด จำเป็นต้องย้ายออก เขาก็คิดเงินเราว่าอยู่แค่ สิบสี่ วันต้องจ่ายเท่าไหร่ เขาก็คิดว่า ห้าพัน กว่าบาท ก็ได้มีการจ่ายเงินสดไปหมดเลย แล้วก็บอกว่ายอด หนึ่งหมื่น บาท ก็มาทยอยคืนแล้วกันเราก็คิดว่าคุยกันรู้เรื่องแล้ว ก็เลยให้เพื่อนมารับ เพื่อนขนของย้ายออกปรากฏว่าตอนที่เพื่อนมารับ เราลงจากรถจะเอาคีย์การ์ดไปคืน ปรากฏว่าป้าวิ่งมากับลูกสาวกลูกันลงมา กระชากประตูรถแล้วก็เปิดออก โยนของของเราลงจากรถ ยึดของของเราเอาไว้ ของที่สำคัญคือแฟ้มเอกสารสำคัญของเพื่อนที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลยของของเราจะเอาไปทิ้งจะทิ้งก็ได้แต่เอกสารของเพื่อนช่วยคืนให้เขาหน่อยได้ไหม ปรากฏว่าเขาก็ไม่คืนบอกว่าให้ไปหาเงินมาจ่าย หนึ่งหมื่น บาทถึงจะคืนให้ เราก็ต้องไปยืมเงินคนนั้นคนนี้มาจ่ายเขาให้ได้ เพื่อให้ได้ของของเพื่อนคืนมา ขณะที่ชาวเน็ตเองค่ะก็แห่เปิดวาร์ปป้าหอมหาภัย และชี้หอพิกัดดังกล่าว ที่ภายนอกดูหรูหราแต่ภายในไม่ตรงปกสุดๆค่ะ พร้อมกันนี้ก็ยังมีคนออกมาแชร์ประสบการณ์จากผู้ที่เคยพักอาศัยในหอพักดังกล่าวก็ล้วนแล้วแต่เจอเหตุการณ์คล้ายๆกันด้านเพจดังอย่าง RedSkull ก็ออกมาแชร์ซ้ำอีกรอบค่ะว่าสมัยก่อนหอมันชื่อหอพักพูนสวัสดิ์แต่มีประเด็นเยอะ จนเป็นชื่อหอที่เด็กมรังสิตก็บอกกันปากต่อปากว่าห้ามไปพักที่นั่น อีป้ามหาภัยเลยเปลี่ยนชื่อหอก่อนเปลี่ยนเราย้ายออกมาแล้วแล้วเรียนจบแล้วเลยไม่ค่อยรู้รายละเอียดแต่ข่าวลือมันประมาณนี้ที่เราได้ยินมา ยืนยันว่าเฮียเสมอต้นเสมอปลายมาตั้งนานแล้ว ไม่รู้หน่วยงานไหนจะเข้าไปจัดการมาสักทีสงสารนักศึกษาที่หลงเข้าไปเช่า ไม่หมดเพียงเท่านี้ พอ RedSkull หรือกระโหลกแดงค่ะ ก็ยังได้มีการโพสต์ใน X แชร์ภาพจริงของหอพักดังกล่าวที่ไม่ตรงปก แอร์เหลืองอ่อยไม่สมกับราคา และยังบอกเอาไว้อีกค่ะว่า ก่อนออกจ่ายไป หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท เก้าอี้สกปรกป้าคิด หนึ่งพันห้าร้อย บาท สภาพแอร์น่ากลัวมาก น่าจะเกือบ ยี่สิบ ปี ขอออกเพราะกลัวไม่ปลอดภัย มีคนจะมาเปิดประตูห้องแต่ไม่รู้ว่าใคร ตอนจ่ายก็ถามว่าค่าอะไร ป้าแกบอกแบบหยาบเวอร์ จนเรางง สุดท้ายยอมจ่ายเพราะไม่อยากอยู่ต่อจริงๆ พร้อมกับติดแฮชแท็กค่ะว่า หอหึหึ หอพักมหาภัย หอพักย่านรังสิตโดยล่าสุดค่ะคุณผู้ชมในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่ดำเนินรายการโดยพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยและหมวยอริสรา ก็ได้อัปเดตความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องป้าหอมหาภัยหรือหอหึหึที่เคยเปิดประเด็นไว้ในรายการโหนกระแสเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งล่าสุดค่ะหลายคนเนี่ยก็แอบมีความกังวลใจ หลังรู้ค่ะว่าป้าหอมหาภัยมีนามสกุลดังคล้ายกับนายตำรวจใหญ่ เลยเกรงว่าจะทำให้เรื่องเงียบหรือไม่ โดยพี่หมวยอริสราค่ะก็ได้มีการเล่าถึงประเด็นข่าวดังกล่าวโดยอัปเดตความคืบหน้าค่ะว่า ล่าสุดอย่างที่บอกค่ะว่าวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ จะมีการตั้งโต๊ะนักศึกษาที่เสียหายก็เข้ามาที่มรังสิตได้ตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งเลย เป็นการร้องทุกข์ ซึ่งจำนวนผู้เสียหายล่าสุดที่เราตรวจสอบพุ่งไปถึง สี่สิบ คน ขณะที่เรื่องนี้รัฐมนตรีที่กำกับดูแลสคบ รัฐมนตรีน้ำจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันโดยก่อนหน้านี้ท่านบอกว่าจะมีการออกหนังสือเรียกผู้ประกอบการให้มาชี้แจง และถ้าผู้ประกอบการได้รับหนังสือแล้วไม่มาพบ ก็มีความผิดฐานไม่ให้ถ้อยคำต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ มีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน ปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับตามพรบคุ้มครองผู้บริโภค ซึ่งทางผอ.สคบ ผอ.เลิศศักดิ์ก็บอกว่าทำเต็มที่ รัฐมนตรีน้ำยังบอกด้วยค่ะว่าจะดูรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมเลย มีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็คือทางเทศบาลหลักหกไปตรวจสอบเกี่ยวกับการใช้อาคารด้วยว่าเป็นไปตามพรบควบคุมปี สองสองไหม นอกจากนี้ค่ะก็จะยังมีการไปดูการประกอบธุรกิจหอพักด้วยว่าเป็นไปตามพรบปี ห้าแปดไหม แล้วก็จะมีการประสานไปที่กรมสรรพากรด้วยให้ตรวจสอบรายได้และตรวจสอบการเสียภาษีว่าถูกต้องหรือไม่ซึ่งล่าสุดทางรองผู้กำกับสอบสวนสภ.ปากคลองรังสิตพันตำรวจโทเนติรุ่งฟ้าแสงอรุณบอกแล้วว่าเรียกป้าวันพรุ่งนี้เลยถ้าไม่มาก็ออกหมายจับเลยฟ้าของพี่หนุ่มกรรชัยค่ะก็ได้ขยี้ประเด็นนี้ต่อทันทีค่ะว่าแกก็ชัดเจนนะครับจริงๆก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านผู้กำกับด้วยคือท่านเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าท่านเพิ่งจะมารับเรื่องบางคนก็ไม่เข้าใจก็จะไปด่าว่าท่านไปบอกว่าเดี๋ยวต้องย้ายเดี๋ยวต้องโดนย้ายแล้วแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเราเช็คเรียบร้อยแล้วผู้กำกับท่านก็บอกว่าเรื่องนี้ท่านไม่ปล่อยอยู่แล้วครับเดี๋ยวต้องรอดูว่าเพราะเมื่อวันก่อนที่ทำรายการโหนกระแสไปและมีการพูดกับทางผู้กำกับไปแล้ว และก็พูดกับทางฝั่งของสคบและหลายหน่วยงานพยายามตามอยู่เหมือนกันเพราะเท่าที่ทราบมาว่าทางคุณป้าเองท่านก็ยังไม่ได้ถือว่าเป็นผู้ที่มีความผิดอะไรจนกว่าศาลจะตัดสินแต่ก็มีประเด็นที่ตัวป้าเองไปถ่ายรูปกับผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนอย่างเช่นที่ปรึกษารัฐมนตรีบางท่านก็เคยไปถ่ายเหมือนกับว่าเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกันเป็นเพื่อนต่างๆนานาแล้วพอไปออกงานก็จะมีการถ่ายรูปร่วมกันไปถ่ายกับสสบางท่านไปถ่ายกับผู้หลักผู้ใหญ่ไปถ่ายกับเสบางท่านก็มีตอนแรกหลายคนก็มีความกังวลใจว่านามสกุลนี้จะไปเกี่ยวพันกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งหรือเปล่าก็ปรากฏว่าผมมีโอกาสได้พูดคุยกับท่านแล้วท่านบอกว่าท่านไม่เกี่ยวเลยนามสกุลอาจจะเหมือนกันจริงแต่ไม่ได้เกี่ยวพันกับทางบ้านนี้เลยเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็ว่าไปตามตัวบทกฎหมายว่าทำอย่างนี้ได้อย่างไรก็ต้องมาชี้แจงว่าตกลงท่านไปขอมาท่านไปขอเป็นหอพักมาหรือเปล่าพอเท่าที่ทราบมาสามอาคารที่ขออาคารแรกไปขอในกรณีที่เป็นที่อยู่อาศัยร่วมส่วนสองกับสามไปขอเป็นที่พักอาศัยแต่ว่ามีการไปเรียกเก็บเงินและดำเนินการเป็นลักษณะของหอพักบิลที่ออกมาก็เป็นเหมือนลักษณะของหอพักและเงินที่จ่ายไปก็จ่ายเข้าตัวบัญชีบุคคลก็ต้องไปสอบถามด้วยเรื่องของภาษีจ่ายกันแบบไหนเพราะมันก็ต่างกันนะครับภาษีเนี่ยมันต่างกันนะถ้าธุรกิจคนละแบบก็เดี๋ยวต้องไปตามดูเดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูพร้อมๆกันครับ อย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมหลังจากนี้เนี่ยก็ต้องจับตาดูกันต่อไปค่ะว่าทางป้าหอมหาภัยจะออกมาเคลื่อนไหวอะไรอีกหรือไม่ค่ะหรือว่าจะมีใครที่ออกมาแฉเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่อย่างไรและบทสรุปสุดท้ายของเรื่องราวครั้งนี้จะเป็นไปในทิศทางไหนหากมีความคืบหน้าค่ะแน่นอนค่ะคุณผู้ชมทางทีมข่าว TOP DARA เนี่ยจะรีบนำมาสรุปแล้วก็นำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบกันก่อนใครเช่นเคยค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ อ่ะอ่ะอ่ะยังไม่หมดจ้า อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ